ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
เฮ้ย ไม่ไม่ได้
อ้าวไม่ใช
พอแล้วอย่าโดด่พอเนี้ยครั้งเดียวพอแหมพูดเรื่องนี้นี่เลย
ครั้งที่สาม ทำอะไรมึง
ลื่นนะไม่ระวังลื่นลงลื่นลื่นลื่น
ต่อไปจะเป็นนินจาเต่าสี่ตัวออกอาละวาดกับถ้ำบาดาล เต็มตัวเอาย่าง
เดิน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลื่นไอ้ไอ้ลื่น
บอกดองดองไปเกิดดอง
กว่าจะหลุด
พอแล้วพอแล้วพอ
เฮ้ยกระโดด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 มันมากมันมาก
พอ จะโดดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ได้โดด
อย่าห้ามอย่าห้าม เร็วเอา
เอา
เอาเริ่ม
เฮ้ยมึงเอาเลนไหนเนี่ยฟัดเลย
ไปนี้อะไรเนี่ย
เอาแบ่งเล่นแบ่งเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดินดินกับมึงฝั่งนี้
ยกไปตรงนู้นเลย
ไอบอลกับกูฝั่งนี้
อ้าว
ใครโดดก่อนเดี๋ยวกู
จัดระเบียบ
เอา
โดดก่อนกัน
พี่
จะถ่ายยังไง
หายแล้ว
แล้ว
อ้าวเหรอ
หนึ่ง สองสามวิ่ง
เจ็บนะ
มีใครเล่นไหม
ดูสภาพหลังหลังหลัง หลังกระโดดน้ำเป็นไงบ้างครับ
น้ำเข้าปาก
และคุณล่ะครับ
หัวหัวฟาดน้ำ
คุณอ้วนนี่โปเป็นไงบ้างเจอเพื่อนเจอน้ำแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยตีลังกาเลย
น้ำที่นี่อร่อยมาก
เอ้าอีกคนกลายเป็นศพไปแล้ว <laughs> ลายตัว
เหมือนนั่นน่ะ อย่าเล่นนะเป็นลางนั่นน่ะ
ดีก่อนดีก่อน
อย่าเล่นนะเป็นลางนั่นน่ะ
ดีก่อน
ขึ้นมาเลยครับสภาพ
อุ้ยน้ำแม่งเย็นดีจังเลยวะ
เย็นด้วยแล้ว
กูถ่วงเวลาก็แล้วกัน อยากบอก